อะไรกันครับเนี่ยมาแล้วครับผมตัวอะไรวะ เฮ้ยคิง คิง เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะเจ๊ก็วันนี้มาอยู่กับผมฮีโร่เพชรสุดหล่อหน้าตาดีอีกเช่นเคยนะครับผม มาแล้วครับผมนี่ผมก็จะมาสุ่มหา SSR โบลอสถาวรแต่มันต้องได้ถาวรอยู่แล้วแหละวันนี้ก็เพราะว่ามันมีกิจกรรมตัวดำมานะมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยกิจกรรมตัวดำมาใหม่ ปั๊บมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่วันนี้แม่งเพิ่งมาอัดคลิปครับผมเพราะว่าเพิ่งเก็บตัวดำครบนะครับผมแม่งเอ้ยขาดอยู่ 4-5 ใบเอง เก็บครบแล้วประมาณนั้นก็เนี่ยสุ่มครบ120นะมันจะได้เลยนะ ซึ่งผมก็มีอยู่122ใบนะ เข้าก่อน ปั๊บเขาให้ก็มีอยู่122ใบนะประมาณนั้นแหละ ก็กะไว้ว่าอยากจะได้อยู่ตัวหนึ่งอะที่มั่นใจเลยอยากได้มากสุดคือโบลอสอยากได้สุดๆเลยตัวนี้เป็นตัวที่ผมแบบ เล็งไปตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้วแต่ผมไม่มีเงินเติม เพราะกูไม่มีเงินไงโอเค <laughs> แต่คิงก็โหดนะเอาจริงแต่ถ้าได้กลางคันก็ถือว่าดีนะเอาจริง
Okay.
ตอนนี้เล็งอยู่2ตัวแล้วเดี๋ยวมันก็จะพุดขึ้นมา3ตัวแล้ว <laughs> อะไรวะนั่นแหละไปสุ่มกันเลยซึ่งไม่มีสุ่มไม่มีอะไรเลยนะครับผมวันนี้ก็สุ่มๆครับเร็วๆเลยไป ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโบลอสถาวรต้องมาก่อนแน่นอน ไปครับผม เสียงดังไปหรือเปล่า เอา มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกลือจัด กำจัดพวกต่อต้านของเรา กอริลลาไซบอก
歯向かった者は
กูว่าแล
消すのが我らの決まり。
้ว เสียงดังไปหรือเปล่า มาโอ้โห โอ้โห ผมบอกเลยนะว่าตั้งแต่ผมทำคลิปมา สุ่มๆอ่ะไม่เคยสุ่ม SSR ไม่เคยสุ่มได้ SSR ในตัวดำเลยแม้แต่ตัวเดียวจริงๆนะ ไอ้ห่าเอ้ยมันไม่เคยออกเลยได้ไงไปครับผม ขอบอกเสียงสักขีดแล้วกันไป อีก10ใบ ต้องมาแล้วครับตัวหนึ่งก้อนนะก้อนไปหาโบลอส โอ้โห โอ้ยคันหูเลยสนิกไม่ใช่ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อก็นอนไป มาโอ้โห โอ้ มีตัวร้ายอุ้ยโบลอสจะมานะเว้ย แล้วเราไปเรียกคิงกัน โอ้ โอ้โหตกใจหมดตัวอะไรอีกอะ อุ้ยเออัง โอ้โหอะไรเนี่ย ไปเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปซุ่มอันนี้ธรรมดาเล่นเถอะ โอ้เกลือ มา40ใบแล้วป่ะ หรือ30ไม่แน่ใจไปเลยแล้วกัน มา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  มามาโอ้โหไอ้ห่ามันเกลือจัดตัวดำ มันเหมือนหลอกให้เราใช้อ่ะ โอ้โห โอ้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  <laughs> ไม่ใหม่เลยโอ้โหแม่งของจริงจ้าไป แม่ มึงมาสักหน่อยก็ได้มั้ง โอ้ กูเชื่อแล้วว่าตัวดำแม่ง รอกินตังหรือเปล่า <laughs> ไม่มาเลยไม่มาเลยไอ้ห่าเอ้ยไป ผมต้องคอย120ใบไฟได้โบลอสอะจริง ไอ้ห่า โอ้โห โอ้ เอาง่ายๆนะนึกว่าใช้120ใบอะซื้อเอา <laughs> ไม่มาเลยเลยเว้ยเฮ้ย โดนไปเท่าไหร่ละ60ใบแล้วไม่มาให้เลย โอ้ตัวดับไม่ไหวไม่ไหวเจออย่างนี้ เก็บไปตั้งนาน เฮ้ย มา เฮ้ย มาไอ้ห่า มาแบบยังไม่ทันการันตีด้วงนะตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดกูมีแล้ว
俺はお前らの求めた新人類の完成形なんだぜ。
โอ้มีแล้วนะ ดวงก็ถือว่าใช้ได้นะจริง ใช้ได้อยู่ด้วงก็ไม่ใช่ตัวแบบน่าเกลียดนะจริง มันมีด้วงด้วยเหรอ มีด้วยโอ้โหด้วงไอ้ห่าแทนที่ตัวจำกัดเวลาอย่ามาหน่อย ซึ่งมันก็ไม่น่าเกลียดนะจริงก็ถือว่าได้อยู่นะ ผมต้องการเศษอยู่พอดีไป จัดไปวัยรุ่นอเมริกา มา โอ้ยเริ่มดีแล้วเริ่มดี
早速調査を始めますか。
ก็ แล้ว <laughs> โอ้โหเหมือนเดิมเลยกู มาไปเรื่อยๆโอ้ย <laughs> เฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ย พี่ออกง่ายอยู่นะฝนตกอีกเฮ้ยออกง่ายอยู่นะเอาจริงมาอีกแล้ว เฮ้ยหมาสองตัวติดแล้วเนี่ย สองตัวเว้นหนึ่งเอ้ยหนึ่งเว้นสองหนึ่งเว้นหนึ่ง ตัวอะไรวะ
仕方ない。
เฮ้ยคิง
俺は何
คิง คิง คิงอุ้ยได้ทั้งคิงได้ทั้งโบลอสอีกโอ้โหโชคกู ขอบพระคุณขอบพระคุณโอ้ได้เลย ไอ้ ได้คิงมาต้องการอยู่เหมือนกัน ใช่หรือเปล่าเฮ้ย คิง เชี่ย มา โอ้แมงสุ่มแล้วพอ <laughs> เราเล่นไปโบลอสต้องมา เฮ้ยคุ้มได้ไม่หนึ่งตัวแล้วนะ ได้ใช้งานได้อ่ะอุ้ยต้องยัง เฮ้ย
先手必勝よ。
โอ้ จะเข็มก็เข็มปิเลย ตรงนั้นไปให้หมดหมดเต็มสูตร ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าคุ้มแล้วผมอะ มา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 กินมามาแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าคุ้มโอ้โหไอ้ห่านักมวย ไปไปไปถือว่าคุ้มแม่งคิงมา ไอ้สัตว์ โอ้ยกดไปเลย
獣王はいかなる相手でも決
หมดละ มาไหมไม่มาแล้วชิมิ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเลือกกันนะครับผมว่าเอาตัวก็มีอยู่ตัวเดียวที่ผมอยากได้คือโบลอสนะลองมาก็คิงนี่แหละ ประมาณนั้น ใช้ได้อยู่ มาครับผมโบลอส กูได้มา3ตัว อ้าวโบลอสกูหาย เข้ากระเป๋า ไป โบลอสนะมึงเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนไปโบลอส เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยมาแล้วครับผมมันน่าตกใจตรงไหน <laughs> ข้าคือผู้นำกรอความมืด อุ้ยลูกเตะราชา
暗黒盗賊団
อุ้ยเท่อยู่เนาะ
マターの頭目
ซึ่งมีคิงมีโบลอสมันก็
宇宙の覇者
ใส่เวทเหมือนกันนะใส่พลัง กลัวมาเพื่อ <laughs> เราเล่น รับให้หมด โอเคครับผมมาสรุปตัวกัน ซึ่งผมได้ คิงกับโบลอสมาเลยนะเนี่ยคิงโบลอส แต่ด้วงตัวหนึ่งถือว่าคุ้มนะเสียไป120ใบ ได้ kingเอนจินผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ในวงการเกมแล้วก็ได้โบลอสผู้นำแห่งจักรวาลซึ่งโดนไซตามะตบแค่มัดรัวๆโอเคแล้วก็ได้ด้วงมาอีกตัวหนึ่งด้วงก็มีแล้วไงประเด็นเฮ้ยถือว่าคุ้มนะผมถือว่าคุ้มอยู่ใช้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการสุ่มตัวดำ การครบรอบ1ปีของเกม One Punch Man ใครยังไม่โหลดมาเล่นก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เขาไม่ได้จ่ายแต่ผม ให้ทุกคลิป โอเคนะนี่ครับ YouTube HEROPHET ครับผมก็สามารถส่งบัตรมาให้ผมสุ่มเล่นๆได้นะครับโอเคครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครดูจนนายจามแต่ยังไม่กดติดตามอันนี้ก็ไม่เอานะครับผมไปแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์ด้วยโอเคนะเจอกันคลิปต่อไปไปแล้วจุ๊บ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 